สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้อง FC สุขุสุขคนครับพี่น้องผม อ่ะมื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีครับ มาแต่ไสน้อนี่เนาะ อิหยังมาหลายเนี่ยจอย
นี่แหละรถกินข้าว
ฮะ รถกินข้าวบ่ <laughs> โอ้ อ่ะ มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีของทีมงานหมีน้อยรถเกี่ยวครับ โอ้ทีมงานศูนย์คูโบต้าเพิ่นมาส่งแล้วพี่น้องผม มาครับ เป็นมื้อสันวันดีครับ ทีมงานหมีน้อยต้องเสริมทัพครับ ในฤดูกาลนี้เนาะพี่น้องเนาะ ต้องเสริมทัพครับ DC 70 Pro
สวัสดีครับ
ครับผม เอาละลงนี่ละจังค่อยถอยหลังเขาหันเนาะหรือเดินหน้าเขาก็ได้ เดินหน้าเขาแล้วจังคือเนาะ พี่เป็นคนขับลงเลยแม่นบ่
แม่นครับ
อ๋อโอเคครับ ตอนนี้เท่าไรล่ะเพิ่นว่าเลิกมัน บ่ายโมง 39 36อ่ะสูสีกันละ
ครับผม
ผู้เดียว
แม่นครับ
มือไวแท้ๆได้นั่นน่ะ
อืมมักที่ดอกกับหล่อรถ
อย่าเด้ออย่าเด้อให้แม่เพิ่นเอาบักหน้าว่างก่อนเด้อ
ทีมงานหมีน้อยเสริมทัพไหมครับผมพี่น้อง <laughs> อยู่ไม่ได้ต้องเสริมทัพ ครับ DC 70 G Pro นะครับผม
คือเปกบูตานะคะ วันนี้เพิ่นได้เอา รถเกี่ยวนะคะ DC 70G Pro นะคะ มาส่งให้กับหมีน้อยรถเกี่ยวนะคะเนี่ยของเจ้าของรถเพิ่นนะคะกำลังถ่ายคลิปอยู่กัน อันนี้เพิ่นจะรับเป็นช่วงบ่ายนะคะเหลือของเพิ่นคือประมาณบ่ายโมงคืออีก39นาทีนะคะเพิ่นจะ
ลงเลยบ่ครับ
39 พี่สตาร์ทเครื่องเลย
สตาร์ทรถแล้วก็ไฟรถลงนะคะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะ
ตอนนี้ 37
อันนี้คุณแม่เพิ่นกำลัง วางใบคูณนะคะ วางมะนาวนะคะ เอามะนาวมา วางไว้นะคะ เอาเลยเอาใช้กับรถเพิ่นนะคะ รถใหม่รถเกี่ยวอย่างเงี้ยค่ะของคันแรกของเพิ่นนะคะ นะ เดี๋ยวก่อนนะคะ เพิ่นสิเอารถลง อันนี้เอาบักนาววางไว้ยังไง
รอลื่นไปเรื่อย
ให้มัน มีน้ำ
คือว่ามันสิกิ่งไปเรื่อย
โอ้ให้มันกิ่งไป
เป็นความเชื่อของผู้เฒ่าโบราณเพิ่นนะครับ
เขาโบราณ
ใจน้ำเลยหลายนะคะ ที่ได้รถแล้วนะคะอันนี้เป็นกระถาส่งมาตั้งแต่เดือนที่แล้ว
ในที่เสร็จเราก็ สำเร็จนะ <laughs> กับทีมงานเฮา
มาตุ่มโฮมกันไลน์นะคะวันนี้เต็มที่เลย
พูนเซลล์คนสวยเพิ่นกระทายของเพิ่นอยู่พี่น้องผม <laughs> สวัสดีครับผม
เดี๋ยวไปเบิ่งในคลิปเต็มนะคะสิ่งที่ว่าจะชอบนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ต้องไปก่อนนะคะเดี๋ยวให้เพิ่นไป
โอเคเลยครับ ให้โชคให้มานเด้อบาด ทีมงานหมีน้อยเฮา
โอ้ยสวัสดีครับผม
อ่ะเดี๋ยวเราจังค่อยมาเบิ่งความแตกต่างนะครับผม 70G Pro กับ 70G Plus นะครับผม นะครับ คันเก่าคันเดิมเราจังค่อยมาเบิ่งความแตกต่างนะ <laughs> ผมว่าแตกต่างกันหม่องใด ที่นี่แน่ผมเห็นแล้วนะครับผมความแตกต่างเอ้า มันก็คือกันอยู่นี่วะ เดี๋ยวมันต้องมีความแตกต่างนะครับ 70 Plus กับ 70 Pro นี่
ตัวนี้โปรรุ่นใหม่บ่
แมน
70โปรรุ่น
เอา ถ่ายเนี่ย จับกล้อง หาความแตกต่างเบิ้ง
งานใหม่กับพวกกล้าเขา
แตกต่างไหนเอาจอน
แตกต่างไหนตัวนั้นก็ใส่สปริงแล้วตัวนี้ไม่ได้ใส่ ไม่ได้แต่ง
กองกับที่หลังอยู่ที่
เบิร์ด เดียวกันยี่ห้อเดียวกัน มันคนโทษโคตรเอา
เปลี่ยนแค่สติกเกอร์บ่ บ่นะมันต้องมีความแตกต่างล่ะแต่สันบ่ ขาดกับ
นี่แล้วสีมันใหม่กว่าเลยความแตกต่าง
นะ
สีมันใหม่กว่า
ใหม่กว่า
มองมันดีว่ะ เป็นขาวแล้ว แต่คนสีใหม่เรา สี เอาไปสมบัติเราเอารถดูเก่าเราก็ ไม่เลย
ของครบ8 นาทีเด้อ
ได้กดอยู่บ่ใส่ผู้เห็นนาทีเด้อ
โอ้ของใหม่ของ
ผู้เห็นนาทีเดิน โอ้นี่
ทีมงานหมีน้อยเสริมทัพนะครับผมโอ้อันนี้เพิ่นมากไว้ยังวะ22นี่นะ 70G Pro พี่น้อง ทีมงานหมีน้อยกับเสริมทัพในฤดูกาลนี้พี่น้องผมปี67นะครับผม เสริมทัพขั้นเดียวว่าพอใส่ เป็นหนีอีกแล้วพี่น้องเป็นหนีอีกแล้ว
หนีบ่ย่านย่านแต่บ่มีหนีบ่ <laughs> หนีบ่ย่านย่านแต่บ่มีหนีว่าซั่น บ่มีหนีมันอยู่บ่ม่วนต่อเกิดมา ชีวิตคนนี่
ใส่เสื้อใส่เสื้อเอาหมอบเสื้อหมอบเสื้อ หมอบเสื้อไม่นะให้เจ้าของรถนะคะมี
โอ้ย